สวัสดีครับ พชระ พูลเจริญภักดีนะฮะลุงเอกบางหลงคนบ้านนอกนะครับก็ เรียนท่านผู้ชมมาตลอดว่า ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ และสืบสานรักษาต่อยอดนะฮะตามรอยพระบาทพ่อหลวงรอสิบครับ แล้วเราก็ ตลอดชีวิตผมก็ศึกษาพฤติกรรม นักการเมืองมาตลอดนะฮะ ได้รู้เช่นเห็นชาติ นักการเมืองหลายชนิด หลายประเภทนะฮะ กำลังจะเอ็กซเรย์หานักการเมืองน้ำดีอยู่เพราะว่า คนดีก็มีอยู่บ้าง แต่คงจะต้องใช้เวลาตรวจสอบนะฮะเพราะว่า พ่อหลวงรอเก้าก็ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ สถานการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าสังกะสีแคดเมียมเนี่ย ทำให้ผมต้องขยายเวลา ในการตามหานักการเมืองน้ำดีเพิ่มมากขึ้นครับ ก็ เมื่อคืนนี้ ผมก็อ่านนะฮะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรีครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพ่อหลวงรอสิบ แทนประชาชนผู้ถูกอุทกภัยผมก็อ่านเนี่ยนะฮะ สมุดภาพพระบรม พระราชพิธีบรมราชาภิเษกครับ เพราะพ่อหลวงรอสิบ พระราชทานความช่วยเหลือมาตลอดนะฮะใช้ทั้ง หน่วยทหารพัฒนาผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพบก กองทัพภาคที่สามและทุกหน่วยงานจิตอาสานะฮะ องคมนตรีหลายๆท่านก็ ลงไปแจกของพระราชทานนะครับ อ่านเรื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรี ปัจจุบันเราก็มี พระท่านสุยุทธจุลานนท์ เป็นรบพิเศษนะฮะ เตรียมทหารรุ่นหนึ่ง พลังเงียบเฉียบขาดครับท่านเป็นทั้ง ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นแม่ทัพภาคที่สองนะฮะ เป็นผู้บัญชาการ ทหารบกก็เป็น รองผรมนด้วย และช่วงหนึ่งท่านถวายบังคมลามาเป็น นายกรัฐมนตรีแล้วก็โปรดเกล้าเป็นองคมนตรี ปัจจุบัน ท่านก็เป็น ประธานองคมนตรีครับ แล้วก็ นายกรัฐมนตรีที่เป็นประธานองคมนตรีท่านหนึ่งก็คือ พระท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะฮะ นายกลุงตู่ผู้จงรักภักดีก็ ฐานเสือ เหรียญรามรามาเข็มกล้ากลางสมรแล้วก็ มีขุนทหารหลายๆท่าน เป็นองคมนตรีเช่นมือยุทธการอย่างพลเอกดาวพงษ์เนี่ยนะฮะ หรืออดีตผู้บัญชาการทหารบก พลเอกเฉลิมชัยติสารนี่ครับพลังเงียบเฉียบขาดนะฮะ มี อดีต ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกอดีต รองแม่รองเสนาธิการทหารบกแม่ทัพภาคสามคนสุปการคนบ้านบางบ่อก็ ท่านองคมนตรีกัมปนาทนุดิษฐ์ครับ หลายๆท่านที่มี ความเชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์การยุทธนะครับ แต่ประสบการณ์ของ องคมนตรีลุงตู่นี่ยาวนาน เก้าปีนะฮะ ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผม บอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพ่อหลวงเราสิบที่พระราชทานทุกอย่าง ทุกครั้งที่ประเทศไทยมีภัยพิบัติ หรือมีเรื่องราวไม่ดีครับฉะนั้นเนี่ย คนไทยทุกคนก็ต้องทดทูล พิทักษ์รักษามาตราหนึ่งหนึ่งสอง จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะครับผม นอนไม่หลับเป็นห่วงพี่น้องชาวเชียงใหม่ ชาวลำปางและหลายๆจังหวัดที่ประสบปัญหาอุทกภัยเพราะว่า นี่ก็เป็นห่วงชาวจังหวัดตากจังหวัดตากก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะ ทางกมนภาคสามกมนตากผู้ว่าตาก กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง มีแผนป้องกันภัยน้ำท่วมถ้าหลุมฝังกบสังกะสีแคดเมียมเนี่ย มันจะโดน น้ำท่วมไหมหรือสูงหรือท่วมไม่ถึง อันนี้ชาวจังหวัดตากชาวแม่สอดเขาฝากมาผมก็ฝากบอกต่อ ผู้มีอำนาจวาสนาผู้มีหน้าที่ผู้มีบารมี ในรัฐบาลนี้แล้วก็ต้องฝาก ตรงๆเลยนายกอิง หัวหน้าฝ่าย บริหารนะฮะเพราะว่า เมื่อวานก็มีการโยกย้าย อธิบดีหลายกระทรวง ก็ว่ากันไปแล้วแต่พี่ๆผู้มีอำนาจวาสนาบารมีนะฮะ เราเป็นคนไทยก็ตั้งหลักแล้วเพราะว่า เราไปเลือกสส สสก็มาเลือก นายกอิงเนี่ยครับ สสเลือกนายกอิงเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้นายกอิง เพราะมาจากรัฐธรรมนูญหกสิบของท่านมีชัยฤชุพันธ์น่ะ นี่คือเราเป็นคนไทยฮะ เราเป็นพระสงฆ์นิกรของพ่อหลวงเราสิบครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันละ แต่เมื่อวานเนี่ยนะครับพวกส่งข่าวมาพบผมก็โทรถาม ฝ่ายเสท่านหนึ่งเนี่ย ของทั้งทั้งทั้งผู้ทั้งมทวสามสามแล้ว ของแม่ทัพภาคสามเขาก็ บอกว่าทหารพร้อมพร้อมรับใช้ประชาชนพร้อมดูแลทุกสุข นอกจากนั้น ที่จอมทองยังมีหน่วยฐานพัฒนา ซึ่งเป็นนขตของทัพไทยซึ่งมี บิ๊กออฟหรือพี่ออฟเตรียมยี่สิบสี่เนี่ยวบหกสอง ดูแลทุกสุขของประชาชน อันนี้คือ สถานการณ์อุทกภัยขณะนี้เนี่ย แต่ว่าหลังจากนี้ไปก็ต้องมีการฟื้นฟูแล้วก็ นโยบาย พระราโชบายพระราชสวนีของพระพันปีหลวงในการรักษาป่าเนี่ย ผมเชื่อว่านายกอิงจะนำมาใช้นะครับ ผืนป่าไทย สำคัญมากนะฮะ ผืนป่าทับลาน หรือ ผืนป่าที่มามีไม้สักทองลองไปถามนักการเมืองแถวแพร่ แถวท่านดูนะฮะรอยต่ออยู่ สำคัญมากแต่ก่อน ที่แพร่มีมีโรงเรียนป่าไม้นะฮะ โรงเรียนป่าไม้ ผมรู้จักกับ พี่ๆที่จบป่าไม้แพร่หลายคนที่เป็น ป่าไม้อำเภอพบพระแม่สอดแม่ละมาดหลายปีมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็ เล่า สู่กันฟังเพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ พระหลวงรอสิบ พระราชินีพระหลวงรอเก้าสมเด็จพระพันปีหลวง และพระบรมวงศ์ที่พระราชทาน โครงการต่างๆช่วยเหลือพระสงฆ์นิกร ของพระองค์ รวมถึงพูดอีกครั้งก็พูดทั้งนักการเมืองให้ปลา พระ ราชา ให้เบ็ดครับ ทีนี้นักการเมืองที่เราเลือกมาเนี่ย เราเลือกมาเองทุกคนรู้ว่า เราเลือกด้วยเหตุใดนะฮะ นักการเมืองเขตเขาก็ต้องรู้ว่าคนในเขตเลือกเขาด้วย เรื่องใดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยอมรับว่า ปลายปีหกหนึ่งเนี่ยสงครามจิตวิทยามีผลต่อการเลือกตั้ง ล็อบบี้ยิสต์มีผลต่อการเลือกตั้งแต่ พอปีหกหกก็ปวงประชาก็เริ่มตาสว่างขึ้น เริ่ม มี ห้าจี สี่จี ในเมืองไทยขึ้นชาวนาชาวไร่ชาวสวนบนดอย มี มือถือมีไลน์ เพราะนั้นการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร รวดเร็วนะฮะรวดเร็วมากเลย อย่างเมื่อคืนผมรับข้อมูลเนี่ยจากแม่ริมเนี่ยนะฮะจากโป่งแยง จากหลายๆแห่ง ก็จากเพื่อนพ้องน้องพี่พี่น้องชาติพันธุ์ ที่อยู่บนดอยนะฮะ พื้นที่ต่างๆแม่ริมแม่แตงนี่ อยู่ช่วงเชียงใหม่เป็น เชียงใหม่ก็เป็นบ้านเกิดของนายกทักษิณนะ ที่สันกำแพงนะ นายกอิงก็เป็นลูกหลาน ชาวเชียงใหม่เพราะฉะนั้น พี่น้องเชียงใหม่ โทรมาผมก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่า นายกอิงท่านเป็นเลือดเนื้อไขเชียงใหม่ แม่แตงกับพื้นที่ของ รัฐมนตรีช่วยคลังนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่า พี่น้องชาวเชียงใหม่ จะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะฮะเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย สันป่าตองมีศูนย์อำนวยการโครงการพระดำรินะฮะ โฉนดที่ดินเป็นของสมเด็จพระพันปีหลวง ซึ่งองคมนตรีลุงตู่เนี่ย ถวายงาน มา ตลอดชีวิตนะฮะ อันนี้ผม เพื่อจะเล่าเรื่องให้ฟังว่าเรื่องราวต่างๆอย่างวันนี้ผมค้นเอกสารเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องกัญชงกัญชา ยาวนานมากตั้งแต่สมัยลุงตู่หนึ่งก็มีคำสั่ง เรื่องนี้ระหว่างกระทรวงเกษตรกับอุตสาหกรรมเราก็มาเก็บมาศึกษาดูนะฮะ เพราะว่า โรงงานยาสูบเองก็ดี หรืออะไรก็ดีก็มีแผนเกี่ยวกับกัญชงกัญชาแล้ว องคมนตรีลุงตู่ก็ไปสมัยเป็นนายกก็ไป เชียงใหม่ เป็นประจำเลยนะฮะ ไปแม่แตงเนี่ยโดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติศรีล้านนาเนี่ยสองปีติดกัน อันนี้ก็ ทำให้น้องๆเยาวชนเนี่ยเขาหัน มาใส่ใจมาศึกษามาเรียนรู้ ศูนย์อำนวยการของโครงการพระราชดำริสันป่าตองเนี่ย ของสมเด็จพระพันปีหลวง แต่ไม่ว่าทุกพื้นที่บนดอยนะครับ แม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่และทุกภาคอ่ะภาคเหนือภาคอีสานเหมือนกันหมดนะฮะ พระหลวงรเก้า พระหลวงรสิบ สมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยทรงงาน มาโดยตลอดเลย ทีนี้ทำไงเราจะปลุกกระแส ปลุก ต่อม รักชาติจากนักการเมืองบางกลุ่มบางคนบางประเภท ให้มาสำนึก รักชาติไทยหวงแหนผืนป่า หวงแหน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น โดยพระมหากษัตริย์ เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองฮะผมเรียนประวัติศาสตร์มา ศึกษามา เคยไปทำงานในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วังจันทร์นะ เชียงใหม่ไป เชียงรายไปไปหลายจังหวัดนะฮะ แล้วช่วงหลังผมก็มาศึกษา พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวร ที่พนมทวน หรือไปพิโลกเงี้ยนะฮะไป หนองกระเท้าไปวัดกลางนครไทยไปนครชุม ไปสืบสาน ตำนานพ่อขุนศรีอินทราทิต เราก็ หวงแหนสำนึกเพราะปู่ย่าตาทวด เป็นคนไทยครับ ทีนี้วันนี้มันก็ทุกอย่างมันก็เดินมาเติบโตจาก เพราะเราก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์มีชาวต่างชาติชาวจีนชาวโปรตุเกสก็เข้ามาค้าขายกับประเทศไทย สิ่ง ที่นำมาก็ ระบบต่างๆระบบอังเปา แต่ตอนนี้ที่มัน แย่ ก็น่าเป็นห่วงนะฮะโอเคอุทกภัยนี่น่าเป็นห่วงมากเพราะมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าและกระทบต่อความเป็นอยู่ชีวิตประจำวัน ซึ่งกองทัพไทยกองทัพบกก็กำลังฟื้นฟูที่แม่สายแต่ก็มาเกิด พื้นที่อุทกภัยเพิ่มขึ้นที่ทั้งที่เชียงใหม่ ลำปาง เวียงป่าเป้านะฮะจน ทีนี้พอ พอลำปางเนี่ยพอลงมาเรื่อยๆก็จะเป็นแม่พริกเป็นสามเงานะฮะ เป็นตากก็ เข้าเลยมาหน่อยก็จะเป็นโรงงานผาแดงกล่าวไปวังเจ้า อันนี้เล่าสู่กันฟังว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภเนี่ย จังหวัดตาก มีการเตรียมการ ในเรื่อง ป้องกัน บ่อที่ฝังกลบสารพิษยังไงบ้าง อันนี้ ไม่ได้ สนใจอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าพี่น้องชาวตากฝากบอกมา สนิทสนิทกันเพราะว่าเรา ทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะโดยเรื่องกัญชงเนี่ยกัญชงเนี่ย สมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยพระองค์ทรง ใช้คำว่าไงท่านพระองค์ทรง เมตตานะฮะแล้วก็ ให้กองงานศึกษา เรื่องพระยากัญชงเนี่ย สอบถามได้สอบถามจาก กองงานพระองค์ได้เลยนะฮะเรื่องกัญชง อันนี้คือพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระพันปีหลวงพระหลวงรเก้าพระหลวงรสิบครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงเศร้าใจที่ พม่ามาเหิมเกิม พม่ามาเหิมเกิมอยากให้ ทุกๆคนที่ฟัง เสโตนะฮะรวมทั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยกำชับ กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องเนี่ย สมุทรปราการบ้านผมสมุทรสาครเนี่ย สมุทรสาครก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ สังกะสีแคดเมียมมีเท้าหรือตีนเดินมาได้ อีขามานะฮะแต่ขากลับก็โอ้โหกระเลิกต้องมี กระบวนการอะไรต่อมีอะไรครับ ถือเป็นความเลวร้ายนะฮะก็ขอให้ทุกภัยคราวนี้เนี่ย เป็นบทเรียนของการพิทักษ์รักษาป่า คือต้องไปดูว่ากรมปภตั้งมากี่ปีแล้วนะฮะ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเรื่องอะไรองค์การอะไรก็แล้วแต่ ก็คงจะต้องหาทาง เตรียมการ ป้องกันนะฮะ เราเคยมีประสบการณ์เรื่องสึนามิ ผมคุยกับพี่ๆกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงบอกว่าเราจะเป็นเหยื่อเลยนักการเมืองเนี่ยอย่าไปเป็นเหยื่อเลยครับ ผม ผมก็ห้อยนะห้อยถ้อยห้อยแต่ไม่ต้องคุยผมห้อยมาตลอดชีวิตนะทุกสีคนไทยเนี่ยห้อยได้หมดนะธงชาติสีเหลืองเพราะฉะนั้น อย่าไปผูกขาดอย่าไป ทำ ผมดูใน ติ๊กต็อก ทำเป็นห้อยธงชาติห้อยสีเหลืองโฆษณาขายโน่นนี่นั่น อย่าทำครับเลิกก็หันมา รู้รักสามัคคีฮะแล้วก็ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง นักการเมืองคนไหนที่เคยหลอกเราหลอกเงินบริจาคเราแหกตาเรา แล้วก็ เป็นบันไดสู่อำนาจแล้วก็จำไว้ จำไว้นะฮะจำไว้เพราะว่า ถ้าเราไม่เป็นอัลไซเมอร์เราก็ต้องจำได้นะเหมือนอย่างที่ นายกทักษิณพูดแต่ว่า ตัวนายกทักษิณยังไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ท่านยังจำได้อะผมบอกแล้วท่านจำได้แม้กระทั่งคุณสุชน ชมพูนทนะฮะ อดีตสสพิษโลกอดีตรัฐมนตรี ช่วยคลัง อันนี้คือสิ่งที่ มัน เป็นความจริงที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยในหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เก้าปีที่ลุงตู่เนี่ย ยุติกีฬาสีแล้วท่านก็มา เพราะว่านายกทักษิณพูดเองว่ากลับมาในสมัยรัฐบาลลุงตู่ และนายกทักษิณก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รับโทษแล้วก็ ถวายฎีกา ขอพระราชทานอภัยโทษนะฮะก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็ขอให้ทุกคนรู้รักสามัคคีความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะฮะฝากคืนหนึ่งเรื่อง ให้จังหวัดตากเตรียมการว่าน้ำเนี่ยจะท่วม จะมาไหมจะมาถึงไอ้ที่ฝังกลบสังกะสีแคดเมียมไหมนะฮะแล้วก็ฝากนายกอิงเนี่ยผม ตรวจสอบว่า เรื่องสังกะสีแคดเมียมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผลการสอบสวน ของกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ออกมาหรือยังว่าไอ้สังกะสีแคดเมียมไอ้สารพิษเนี่ย มันมีเท้ามีตีนเนี่ยฮะเดินมาจาก จังหวัดตาก มา มหาชัย ไปคลองกิ่วไปได้ยังไงมันต้องมีความจริงครับประเทศต่อไปนี้ ประเทศไทยต่อไปนี้อย่าโกหกพกลมฮะผมเชื่อมั่น ในนักการเมืองที่มี สัมมาวาจา และไม่ผิดศีล ข้อมุสาวาทครับ เป็นกำลังใจให้นักการเมืองน้ำดีทุกคนนะฮะ เป็นกำลังใจให้พรรคการเมืองที่ต่อต้านแก้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ และการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงเอกบางหลงคนบางนอนนะครับ พชร พูลเจริญภักดีมีเรื่องราวมากมายครับขอเวลาสักสองสามเดือนนะจะเตรียมตัวจะเขียนสคริปต์ แล้วก็จะเพิ่มทีมงานเพราะเราวันนี้เราต้องจับมือแล้วนะฮะเราต้องจับมือเพราะฉะนั้นนักการเมืองที่เราคาดหวังบางคน พอเถลิงอำนาจมันก็จะลืมตัวบางคนนะฮะ อย่าไปใส่ใจฮะเราต้องไปดูกำพืชต่อไปนี้ต้องดูกำพืชนักการเมืองอย่าไปเชื่อคนไทยอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะครับ อย่าไปเชื่อนะลมปากนักการเมืองครับ เพราะนักการเมือง ให้ปลา พระราชาให้เบ็ดผมเข็ดนักการเมืองในประเภทจริงๆครับขอบคุณครับ
ตั้งจิตและยึดถือรับใช้ชาติไทยคือปลายทางเราที่เราเรียนสวัสดีทุกท่านครับ ทุกท่านครับ เรารู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ ถามตัวเองสิครับว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนอะไร บางคนอาจจะบอกว่าอยู่บนพื้นดินพื้นหินพื้นไม้พื้นปูนสนามคอนกรีตสนามหญ้า เรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนซากเถ้าซากกระดูกซากความเสียสละของบรรพชนในอดีตที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตทับถมจนเป็นผืนดินให้เราได้มีชีวิตอยู่อย่างทุกวันนี้ ท่านรู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ครับ อยากเสียสละใช่ไหมครับ สิ่งที่ปิดกั้นความเสียสละของท่านคืออะไรครับ ความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ วันนี้เราทั้งหมดจะก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวกันลองมาดูนะครับว่าวันนี้บรรพชนฝากความรู้สึกอะไรไว้ให้กับทุกท่านครับ อันอังคาร สังขาร ของกูนี้ บัดนี้ผ่านสี่ร้อยปีหามีไม่ ถึงตัวกูกายกูจะจากไป วิญญาณใสยังอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้หรือไม่ใช่ ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลานบัดนี้เหลนหลนอยู่ซุกมานานถึงปราดปรานยานยังอยู่คู่พวกมึงกูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระนำคนไทยสู่ชัยชนะมิรู้สิ้น ปณิธานรักไว้ซึ่งแผ่นดินมิลาเลือนลืมสิ้นแม้สิ้นปาน แผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มันผู้ใดคิดมุ่งหลายต้องตายสิ้น เหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดิน ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนานกรุงศรี เคยคุกคีด้วยสีเลือด แผ่นดิน เคยลุกเดือดเลือดโลมไหล แต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทยแม้ไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เอง ขอลูกหลานไทยอย่าเหลิงไหลยามไหลศึก จงสำนึกคุณกษัตริย์ชาติศาสนากูองค์ดำกำดาบปราบชีวาจึงรักษาสืบแคว้นแผ่นดินไทยตลอดชนชีพกูต้องสู้รบหมื่นแสนศพทหารกูสู้ถวาย ละเลงเลือดหลั่งลินจนสิ้นกาย ให้มึงได้อยู่เย็นเช่นทุกวัน กูเอาชีพแลกไทยให้มึงอยู่ กูห่วงห่วงชาติกูอยู่บนสวรรค์ มึงคิดอ่านใดอยู่กูรู้ทัน คิดสร้างสรรค์หรือคิดการผานแผ่นดินทำรักภักดีพลีต่อชาติ มึงจะคลาดแคล้วภัยใดๆสิ้น ถ้ามึงชั่วเลวร้ายขายชาติกิน มึงจะสิ้นชีพมวยด้วยดาบกู
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ